ครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดียามเย็นนะครับ ยามเย็นวันนี้กลับจับมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับ วันนี้นะมาชมกันพี่ว่าจะมีรายการอะไรเด็ดๆมาแบ่งปันให้พี่ๆกันบ้าง เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ ถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันพี่นะ วันนี้ก็มีอ่าจับมาส่งเลยไหมนี่มาส่งกันถึงบ้านมีมาสองกล่องนะครับ จากภูเก็ตแล้วก็อ่า เพชรบุรีนะครับ จากภูเก็ตแล้วก็เพชรบุรีนะครับนี่ขอปิดชื่อพี่เขาหน่อยนะครับ ขอปิดชื่อพี่เขานิดนึง นี่ฮะนี่จากเพชรบุรีอ่า <laughs> โอเคนะครับนะ มาลุยพี่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนแล้วกันนะครับจากกล่องแรกนะครับ มีน้อยมากพี่ส่วนมากก็องค์สององค์นะครับ แต่ก็จับมาแบ่งปันให้พี่นะครับ จับมาแบ่งปันให้พี่นะครับ มารับชมความสวยกันว่าชุดนี้ได้อะไรนะครับนะแล้วผมขอดูราคาต้นทุนผมก็ลืมนะครับ จับมาพี่นะครับ เจอองค์ไหนที่สวยก็จับมาแบ่งปันให้พี่นะครับ สำหรับองค์นี้อ่าถ้าจำไม่ผิดอ่ะเดี๋ยวผมขอดูต้นทุนหน่อยนะ ผมเห็นสวยมากรายการนี้เลยปิดมาให้รายการนี้นะ เป็นตะกรุดทองคำแน่นอนนะครับสำหรับรายการอ่าเจ้าสัวพันล้านของสมาคมตำรวจขอนแก่นได้สร้างถวายหลวงปู่มหาศิลานะครับ เมื่อ สองสาม เดือนก่อนนะพี่นะนี่ พี่ดูฮะ เนื้อจินดามณีพี่เนื้อจินดามณีปิดแผ่นทองนะครับ และก็ตะกรุดทองคำดึงดอกหลังปิดแผ่นเงินนะครับ หลังปิดแผ่นเงินพี่ชายนะครับนี่ฮะสวยๆนี่ฮะ เห็นไหม งามงามพี่ชายงามงาม นี่ฮะ นี่ฮะรับรองว่าถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับ นี่ฮะ เลขโค้ดเหมือนเลขเลขสิบสี่นะครับเลขโค้ดเลขสิบอะไรเลขโค้ดหมายเลขสามป่ะอ่าหมายเลขสามนะพี่นะเลขโค้ดตัวเดียวด้วยหมายเลขสามด้วยพี่นี่ฮะ พี่ดูริ้วรอยดูมือฮะ ดูเนี่ยดูนิ้วครับคมกริบให้รายการนี้คัดมาให้แล้วนะครับคัดมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูต้นทุนก่อน รายการนี้นะครับซึ่งเป็นตะกรุดทองคำนะครับซึ่งเป็นตะกรุดทองคำนะครับนะจะพลาดนะอยากให้พี่ได้โอ้โหนะความสวยไม่เป็นรองแน่นอนนะครับความสวยไม่เป็นรองแน่นอนนะครับรายการนี้เอ่อจากดูราคาแล้ว แป๊บนึงพี่นะนี่จากอะไรจากอ๋อโอเคอันนี้จาก จากเพชรบุรีนะฮะจากเพชรบุรีเดี๋ยวคุสักครู่นะครับ จากเพชรบุรีเดี๋ยวผมดูราคาแป๊บนึงพี่นะ โอเคจากเพชรบุรีผมดูต้นทุนแล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อเลย เพชรบุรี องค์นี้ได้ราคาแล้วนะครับองค์นี้นะครับผมขอแบ่งปันนะครับพี่ๆนะครับพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยพี่นะพี่ไม่เคยเห็นกรอบแบบนี้แน่เลยนะครับนะองค์นี้นะครับนะได้มาบางๆนะครับผมขอบางๆพี่ขอที่แปดร้อยบาทขาดตัวนะครับเป็นตะกรุดทองคำนะครับรายการบนๆพี่ชายนะครับขอนะขอละกันครับพี่ชายขอที่แปดร้อยบางๆพี่เนื้อว่าละแปดมงคลนะครับตะกรุดทองคำปิดแผ่นทองคำแท้นะหลังแผ่นเงินพี่นะครับโอ้โห ขอที่แปดร้อยบาทปิดจบให้ครับรายการแรกนะครับวันนี้มีไม่กี่รายการพี่นะเราจะมาแบ่งปันได้มาน้อยนิดนึงวันนี้นะได้มาน้อยนิดหนึ่งนะรายการที่หนึ่งนะครับ อ่ะต่อมาจากพี่ๆที่อยู่ภูเก็ตนะครับนะก็ไปปิดมาเหมือนเดิมนะครับนะ สายใต้นะครับสายใต้ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดก่อนทางนี้ นะครับ ของพี่ๆเจ้านี้ก็มีมาสามองค์นะสามองค์เดี๋ยวก็เปิดองค์อ่านี่ดวงเศรษฐีเหนือดวงอ่ารุ่นนี้ไงที่พี่ๆแย่งกันนั้นที่ผมมีซีนเดิมอยู่สององค์เดียวนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นพระปิดตาจินดามณีดวงเศรษฐีเหนือดวงนะครับนะเป็นหลวงปู่มหานิทาพุทธาพิเจตนะฮะกำหนดยันเมื่อวาระหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปีชาติการหลวงปู่หมุนนะครับพี่จำได้ไหมนะครับที่พุทธาภิเษกอ่าหลวงปู่ศิลาพุทธาภิเษกอ่าอ่าฉลองวาระหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปีอ่าชาติการหลวงปู่หมุนนะ นะเมื่อผมไม่ใช่สองสองเดือนที่แล้วป่ะพี่นะครับที่ผมเอามาลังหนึ่งแล้วก็สมเด็จลังหนึ่งนะฮะถ้าพี่ติดตามอยู่น่าจะคุ้นนะคุ้นเคย นะครับ นี่ฮะ รายการนี้พี่นะครับ นี่ฮะมีมาสองรายการนะครับมีสองรายการสองเนื้อพี่นะครับเดี๋ยวผม แกะให้ดูนะครับ นี่ นี่ครับ ยันด้านหลังนี่ปู่เขียนนะพี่นะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งเก้าสามครับนะองค์ละสามร้อยบาทนะครับองค์ละสามร้อยบาทเข้าเพียงแค่สององค์นะพี่นะเข้ามาเพียงแค่สององค์เอ้ยองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทพี่โทษทีองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับสองร้อยไม่ได้นะพี่นะขาดทุนแน่นะครับ นี่ฮะสองห้าศูนย์สี่ครับ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะฮะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ฮะเอาไปครับพี่ชายนี่ครับองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สอง นี่ฮะ นะฮะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนรายการที่สามก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เลข code number รายการที่สามเลข code number สองห้าศูนย์สี่นะครับรายการที่สาม นี่ฮะรายการที่สามนะพี่นะ นี่ฮะ หลวงปู่ศิลาอธิษฐานจิตนะกำหนดยันด้วยนะครับวาระหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปีชาติการหลวงปู่หมุนนะวัดบ้านจานพี่นะครับพุทธาภิเษกน่าจะว่าสองวาระหรือเปล่านะนะที่หลวงปู่ไปนี่คนรอเยอะมากนะครับนะ และก็อีกหนึ่งรายการพี่นะรายการนี้เลื่อนยศพระผงนั่งเมฆนะครับไม่ได้เจอกัน ผมเอาพระผงนั่งเมฆมาเมื่อปีที่แล้วนะ เมื่อผมทำคลิปใหม่ๆเลยรุ่นนี้นะครับนะหายากพี่ราคาแรง นี่ฮะ นี่ ราคาแรงเลยพี่พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศครับนี่ นะครับต้องระวังนะพี่นะของปลอมเยอะมากพี่นะครับของปลอมเยอะมากนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ สวยคมพี่นะฮะสวยคมดูง่ายนะครับชัดเจนนะครับพระผงนั่งเมฆครับ เลื่อนยศนะฮะ นี่ครับสวยๆพี่ชาย นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับนะพระผงปุยบานเลื่อนยศนะองค์นี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับนะของแท้รับประกันนะฮะรับประกันตลอดชีพครับนี่ห้าร้อยบาทพี่ชายนี่ นะฮะพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะ รู้จักกันดีพี่ชายนะครับรู้จักกันดีนะครับนะองค์นี้นะขอที่ห้าร้อยบาทนะฮะจบให้เลยครับรายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับนะขอเป็นรายการถัดไปครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับมาขอจับมา รายการนี้นะครับจะเป็นพระปิดงานเลี่ยมนะครับนะได้งานเลี่ยมมาหนึ่งองค์นี่ฮะเป็นหลวงปู่บุญมาครับนะ นี่ อำนาจวาสนาบารมีพี่งานเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานนะฮะ นะเพียงแค่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาท จบให้เลยครับสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมกล่องจบให้เลยครับรายการที่ห้า นะครับ และก็รายการที่หกนะครับหลุดมานิดนึงหลุดมาองค์นึงนะครับนะหลุดมาองค์นึงเลยครับแต่องค์นี้ไม่ได้เลี่ยมนะครับนะองค์นี้จะเป็นสองกษัตริย์พี่เป็นชุบชุบชุบพื้นนาคองค์เงินพี่เลขคนเบอร์สองศูนย์หนึ่งเลขคนเบอร์สองศูนย์หนึ่งนะเอาไปพี่ชายองค์นี้สองร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับสองร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับเป็นอาพระปิตาพรรมการงานหล่อพุทธศิลป์ของหลวงปู่มหาศิลากฐินปีหกเจ็ดครับนี่ฮะ มีมาองค์หนึ่งนะพี่นะรายการที่หกนะครับ นี่ฮะ สองร้อยพร้อมจัดส่งฟรีเลยนะครับนะรายการที่หกนะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งพี่ๆนะครับ หกรายการนะพี่เนาะหกรายการนะครับอ่าก็ นะลองเลือกชมดูพี่นะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับก็ นะพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับกับหนุมานนะครับนะรางที่สองตอนที่สองนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายเนาะชอบถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามอีกครั้งนะครับขอบพระคุณมากๆครับ